สวัสดีครับวัยรุ่นออสตาในคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่จะพาไป Solo Adventure ที่เข้ามาใหม่นะ ตรงนี้เลยนะครับ ที่มันจะชื่อเอ่อ raid ว่า Prodigy Zone นะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับมันจะเป็น raid ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ในอัปเดตล่าสุดนะครับ ถ้าเกิดว่าเราลงผ่านเนี่ยเราจะได้ Stardust ร้อยยี่สิบห้า Stardust นะครับ ลงได้แค่ครั้งเดียวนะทุกคนนะ ก็จะลงได้ทั้งหมด สี่ คน แต่พี่แนะนำว่าให้ลงแค่คนคนเดียวดีกว่านะ ถ้าเกิดว่าเราลง สี่ คนนะครับ เลือดมอนมันจะเยอะนะทุกคนนะ แล้วตัวที่เราเอาไปได้นะครับ เราจะรู้ได้ไงนะครับ ทุกคนก็ไปฟิลเตอร์เอานะ อันนี้หลายๆคนน่าจะรู้แล้วนะครับ ก็พิมพ์ว่า PRO แบบนี้นะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้นะครับ Prodigy นะครับ ตรงนี้นะ ตัวละครตัวนี้ก็คือตัวละครที่เราสามารถเอาเข้าไปวางได้นะครับ หรือว่าสามารถเอาใส่ในช่องของเราได้นะ ประมาณนี้นะทุกคน ก็เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ตัวที่พี่จะเอาไปนะครับ ก็จะมีไอเซนเนาะใส่ออฟลุงนะครับ เวลร้อยเจ็ดสิบห้านะไอเซนเจ็ดดาวนะครับ แล้วก็หนวดดำนะครับ ตรงนี้เอาไป slow นะ แล้วก็ตัวโจทาโร่นะครับ ตัวนี้เป็นโจทาโร่ธรรมดานะทุกคนนะ เอาไว้หยุดเวลานะ ตัวละครโจทาโร่ตัวนี้นะครับ ทุกคนสามารถ อีโว ขึ้นมาจากตรงนี้ได้เลยนะ เนี่ยตัวเนี้ย อีโว จากตัวนี้ได้เลยนะครับ ก็เป็นตัวละครที่ใช้หยุดเวลาวนได้นะ ก็ถ้าเกิดว่าเราต้องการหยุดเวลาวนก็วางสามตัวนะทุกคนนะ โอเค อย่างที่บอกนะครับ มีโอกาสได้ตัวลับด้วยนะครับ ตัวบันนี่อะไรสักอย่างเนี่ย แต่พี่ยังไม่ได้นะ พี่ลงชนะไป สองสาม เกมแล้วพี่ยังไม่ได้เลยนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมดีกว่านะครับ ไป ไปดูกันว่าเล่นยังไงนะทุกคนนะ ไป โอเคครับผมทุกคน เมื่อเราเข้ามาแล้วนะทุกคน ก็เดี๋ยวใจเย็นนะครับ เดี๋ยวรอมันขึ้นให้เราเลือกเป็นไอ้นี่ก่อนนะ ให้เราเลือกเป็น normal นะทุกคนนะ รอก่อนนะครับ เลือกเป็น normal นะ อ่า แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวพี่จะวางเป็นไอเซนตัวแรกแล้วกันนะครับ วางเป็นไอเซนตรงนี้นะครับ ประมาณตรงเนี้ย อัพเต็มไปเลยนะ ก็คือวางไอเซนตัวแรกอัพเต็มไปเลยนะ รอก่อน รอเงินเด้งก่อน อ่า โอเค ตรงนี้เปิด skip wave กันให้เรียบร้อยนะ เปิด skip wave กันให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับ ก็วางหนวดดำตรงนี้ไปนะครับ สามตัวนะ เราจะวางทั้งหมดสามตัวนะ ตรงนี้นะครับ สามตัว อัพสองทีพอนะครับ จากนั้นตัวหยุดเวลานะครับ เราจะวางตรงนี้ อ่า โจทาโร่นะครับ เราจะใช้ skill เองนะทุกคนนะ คือเราจะคอยกด skill เองนะ พี่จะไม่นี่นะ จะไม่ใช้ auto นะครับ จะไม่ใช้หยุดเวลาวนนะ โอเค ประมาณนี้ก็ปรับไปคูณสามได้เลยครับ ก็รอนะครับ รอตัวที่สองมันเข้ามาก็ใช้หยุดเวลาไปนะทุกคนนะ อันนี้หยุดเวลารอเพื่อนก็ได้ อ่า หยุดเวลาเห็นปะหยุดเวลามันเกินวงไปเยอะเหมือนกันนะทุกคน เอ้ยไม่ auto สิ เออไม่ auto นะ ไม่ auto หยุดเวลานะ ใช้หยุดแบบนี้เอา หยุดมือเอานะครับ หยุดมือเอา หยุดมือเอาแบบนี้นะทุกคนนะ หยุดมือเอาแบบนี้นะ อ่า หยุดมือเอาแบบนี้นะครับ ปึ๊บ อ่า หยุดมือเอาแบบนี้ ปึ๊บ อ่า หยุดไป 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 จากนั้นนะครับ ตัวที่สี่ออกมาแล้วขายนะครับ ขายหนวดดำให้หมดนะครับ ทุกคน ขายหนวดดำให้หมด ปึ๊บ แล้วใช้ skill ย้อนของไอเซนนะครับ ย้อนมันแบบนี้นะทุกคนนะ ย้อนมันแบบนี้นะ อ่า สวยงามนะครับ จากนั้นก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ รอให้บอสนะครับ วิ่งแซงตัวแรกให้ได้ รอให้บอสวิ่งแซงตัวแรกให้ได้นะครับ ถ้าเกิดเราใช้อยู่เวลาแบบ auto นะครับ บางทีเนี่ยมันจะเสียจังหวะบอสมันจะวิ่งไม่ทันนะครับ เราต้องให้บอสมันวิ่งแซงให้ได้นะครับ อืม บอสนี่เป็นแบบชนิดใหม่นะทุกคนนะ แม่งไม่เคยเจอบอสหน้าตาแบบนี้นะทุกคน ถ้าบอสวิ่งแซงแล้วให้กด skill ฝั่งขวาของไอเซนนะครับ อันนี้วิ่งแซงแล้วนะ วิ่งแซงแล้วนะครับ กดได้เลย โอเคแบบนี้นะครับ ปึ้ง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  จบแล้วครับทุกคน ใช้เวลาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่ วินาทีนะครับ success นะครับทุกคนนะ เราแค่ฆ่าบอสก็จบเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเล่นตาแรกมันก็จะเด้งว่าคุณได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สตาร์ดัสนะ ถ้าเกิดว่าใครโชคดีนะครับ ก็จะได้ตัวละครด้วยนะทุกคนนะ โอเค คลิปนี้ก็สั้นๆประมาณนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ พี่ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย